ตามปกติแล้วเรามักจะได้ยินข่าวอุบัติเหตุจากเหตุการณ์ฟ้าผ่า ที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลก ซึ่งส่วนมาก ยอดผู้เสียชีวิตมักจะมีไม่กี่คน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นมีเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่ทำให้คนตายมาหลายพันคนมาแล้ว วันนี้บัดดี้ลู ขอเสนอเรื่องราวของเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่มีคนตาย สามพัน คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ในเมืองเบรสคา ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี ได้เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าอย่างรุนแรง บริเวณมหาวิหารซานนาซาโร ผลจากฟ้าผ่าทำให้ดินปืนกว่า เก้าหมื่น กิโลกรัม ที่เก็บเอาไว้โดยสาธารณรัฐเวนิส เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงมหาศาล เศษหินขนาดใหญ่ที่เกิดจากการระเบิด กระเด็นไปไกลในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร ตกใส่ผู้คน บ้านเรือน และโบสถ์ที่อยู่ใกล้เคียง ผลจากแรงระเบิดครั้งนี้ ทำลายพื้นที่หนึ่งในหกของเมืองราบเป็นหน้ากลอง เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตมากถึง สามพัน คน ส่วนนักข่าวชาวฝรั่งเศส หลุยส์ เซบาสเตียน เมอร์ซิเออร์ ได้กล่าวอ้างในหนังสือเล่มหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ว่า โศกนาฏกรรมดังกล่าว มีผู้เสียชีวิตราว สองพันห้าร้อย คน จากเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้โบสถ์โรมันคาทอลิกทั้งหลาย ได้นำสายล่อฟ้าออกจนหมด ส่วนสหราชอาณาจักรเอง ได้มีการร่างกฎหมายเกี่ยวกับการผลิต และการจัดเก็บดินปืนของภาคเอกชนเสียใหม่ ให้มีความรัดกุม และปลอดภัยมากขึ้น ส่วนเบนจามิน แฟรงกิน ผู้คิดค้นสายล่อฟ้า ได้ออกมาแนะนำให้ใช้สายล่อฟ้าปลายแหลม ซึ่งตอนในขณะนั้น มีการถกเถียงกันว่า ควรจะใช้สายล่อฟ้าปลายแหลม หรือปลายทู่ดี ส่วนเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่มีคนตายมากที่สุด ที่ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการโดย Guinness Book เกิดขึ้นกับสายการบินเปรูเวียน แอร์ไลน์ แลนซ่า ไฟลท์ ห้าศูนย์แปด เมื่อเครื่องบินลำดังกล่าว ถูกฟ้าผ่าและตกลงบริเวณป่าอเมซอน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โศกนาฏกรรมดังกล่าว มีผู้เสียชีวิต เก้าสิบเอ็ด คน ผู้โดยสารหลายคน รอดชีวิตจากการตกลงพื้น ด้วยความสูงจากพื้นโลกราว สาม กิโลเมตร แต่มีเพียงจูเลียน คอปเค หญิงสาวชาวเยอรมันคนเดียวเท่านั้น ที่หนีจากที่เกิดเหตุ เพื่อออกจากป่าไปขอความช่วยเหลือได้ จูเลียนใช้คำสอนของพ่อที่บอกว่าให้เดินเลียบตามแหล่งน้ำไปเรื่อยๆจนเจอเข้ากับเรือแคนูและที่อยู่อาศัยของคนท้องถิ่นที่ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้เธอ และพาเธอไปส่งที่เมืองทัวนาวิสตาประเทศเปรู สุดท้ายเรื่องราวของจูเลียนถูกนำไปทำเป็นภาพยนตร์เรื่อง Wing of Hope ในเยอรมนีปี สองพัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ บัดดี้ ลูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม รับฟัง สำหรับใครที่ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน บัดดี้ ลูกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ